อาการแบบนี้คุณคิดว่าผมจะบอกได้เลย ผมจะบายต่อนะบายเลย ตามบายเลย บายต่อเลย ไม่ยอมขึ้นนะ ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ74ขึ้นไปปิดเขียวให้ได้ ขึ้นไปปิดเขียวได้ให้ผมนะ2 1ปิดเขียวสวยมาก สวยมาก สวยมาก สวยมากๆ
ที่ต้องเลิกราไม่ได้อาวรณ์โทษชะตาเดินมาไกล
มันจะวินาทีสุดท้ายนะ แล้วเมื่อมันชนกับ แนวรับของมันแล้วมันต้องขึ้นไปให้ได้เนาะ
ได้ยินเสียงของเธอในยามที่เธอ บูสผิวสวยดู glow ใสใน 7 วัน ใหม่
เอาขอ sell นะขอ sell นะคิดว่ามันจะ <coughs> ขึ้นแรงขึ้นแรงมันจะลงมาแรงอีกอย่างมันก็ชนกับแนวต้านของมันเนาะชนกับแนวต้าน แล้วก็มันจะลงมา มันยังไม่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงแต่ว่าเป็นแนวต้าน
ความรักนี้มีแต่ความโรแมนติกอิ่มเดี่ยวอิ่มคู่ก็ลดสูงสุด
คิดว่ามันจะลงมาถ้ามันไม่ลงมันก็ปิดเขียวนิดเดียว
และส่ง
ปิดเขียวนิดเดียว
กับเมนูที่ชอบได้ทุกวันกับ GrabFood วันนี้ถึง 5 มีนาคม 2566
หนึ่งสวย ปิด โอเคสวย โอ้หลังจากวินมันขึ้นไปแรงเลย ขึ้นไปหาแนวต้านมาเลย
อ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอ ก็ไม่เคยเลือนลบ
แล้วจากมันวินมันขึ้นไปหาแนวต้านมาเลย
เธอนั้นฝังไว้ในใจ
ผมตามมาเลยนะ ตามบายเลย เดี๋ยวมันจะไม่ลงแล้วมันจะขึ้นไปหาแนวต้านมาแล้ว มันน่าจะลงไม่ได้แล้วจะขึ้นไปหาแนวต้านก่อนมันจะลงนะ ต้องไปหาแนวต้านก่อนมันจะลงนะมันตามบายมาเลย ตามบายมาเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไปปิดเขียวให้ได้ ขึ้นขึ้นขึ้น ปิดเขียวให้ได้ปิดเขียวให้ได้5 4 3 2 1สวยสวย เตือนทุกคนอย่าไปสวนมันเนาะถ้ามันขึ้นไป2 3 4 3 4แท่งแล้วมันจะขึ้นไปหาแนวต้านมันก่อนมันจะลงเนาะถ้ามันไม่ลงถ้าต้านไม่อยู่มันมีแนวต้านอีกต้านหนึ่งเนาะ ตรงนี้อีกต้านที่แข็งแรงตัวนี้ก็แข็งแรงแล้วมีแต่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ตัวแข็งแรงพอสมควรนี่ตัวนี้เนาะ โอเคเข้าใจกันนะ เอาแค่นี้ก่อนครับ แค่นี้วันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดอีกนะ ตัวนี้เป็นคลิปไลฟ์สดนะ หลังจากผมเอาโพสต์ลง YouTube หรือว่า TikTok กับ Facebook แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ และผู้ใดใครสนใจก็สามารถเข้ามาศึกษากับผมกับคลิปได้ หรือว่าทักฝากเบอร์ WhatsApp หรือว่า Facebook ผมจะติดตามกลับ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ WhatsApp ของผมนี่เนาะ ที่หน้าจอนี้ แล้วผมจะให้คำปรึกษาเลย จะรับสอนฟรีเนาะ ช่วงนี้รับสอนฟรี แล้วก็มีโปรโมชั่นนะ จะใครมาสมัครคนแรกจะได้ 10 เหรียญ หรือว่า 10 ดอลลาร์ไปแล้วนะ โอเค สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะ กดไลค์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับ
แล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทัน